ถ้าไม่อยากกินอาหารที่มีไมโครพลาสติก เลิกอุ่นอาหารด้วยกล่องพลาสติกแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ HealthCoach นุ่นสิริธานะคะ วันนี้นุ่นจะมาแจกเคล็ดลับนะคะ ที่จะ balance ฮอร์โมนในร่างกายของคุณนะคะ เพียงแค่คุณหยุดใช้พลาสติกนะคะ ในการอุ่นอาหารหรือเอาไปใส่อาหารร้อนๆนะคะ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการที่จะถ่ายทอดไมโครพลาสติกเข้าสู่อาหารที่คุณจะรับประทานได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าไมโครพลาสติกนะคะมีสาร บี พี เอ และฟาเลตซึ่งไปรบกวนการทำงานของฮอร์โมน ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือเทสโทสเตอโรน ซึ่งมีทั้งในเพศหญิงและเพศชายนะคะ โปรดระวังนะคะ เพราะว่าฮอร์โมนพวกนี้นะคะ ก็จะมีส่วนสัมพันธ์กับการเจริญพันธุ์และระบบสืบพันธุ์ของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะให้ระบบสืบพันธุ์และการเจริญพันธุ์ของคุณทำไปได้ด้วยดีนะคะ อย่าเอากล่องพลาสติกมาอุ่นอาหารร้อนๆแล้วกินนะ